ครับผมสำหรับเริ่มแรกจริงๆก็มาจากอาชีพของตนเองนะครับ คือรับสร้างแหล่งท่องเที่ยว แต่ว่าเราไปสร้างมาหลายๆที่มันจะคล้ายๆกันไปหมดนะครับทุ่งดอกไม้หรือจะเป็นเป็นพวกซุ้มอะไรต่างๆ พวกซุ้มรังนกที่เราเห็นทั่วไป ผมว่าอยากทำอะไรที่มันแปลกๆที่มันเป็นแบบสากลที่ไม่ใช่ว่าเป็นของไทยคนเดียว อยากให้คนแบบเออต่างประเทศเข้ามาเสพสัมผัสไอ้บรรยากาศแบบนี้ได้ ผมก็เลยจินตนาการเรื่องต่างๆ ขึ้นมาจากชื่อตัวเองคือไตรเทพเนาะผมก็สร้างบอกว่าเออสวนนี้เริ่มต้นจากมีเทพเจ้าสามองค์สร้างขึ้นมา ก็เนรมิตพวกอ่าสรรพสัตว์ไอ้ทุกอย่างขึ้นสรรพสัตว์ทุกอย่างขึ้น พวก มนุษย์หิน มนุษย์ไม้ พวกสัตว์ประหลาด สัตว์ต่างๆ หรือว่าพวกนักรบอะไรต่างๆ ทุกอย่างขึ้นมาครับผม แล้วก็มาช่วงหนึ่งที่เทพเจ้าทรงเบื่อหน่ายกับการปกครอง ก็เลยไปจำศีลภาวนาอยู่บนยอดเขาเทพเจ้า หลังจากนั้นก็ประมาณหนึ่งล้านสองแสนปี ก็ ท่านตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมาพบว่า สรรพสิ่งของท่านทุกอย่าง มีความวุ่นวายเกิดการแข่งแย่งเข่นฆ่ากันเอง ท่านก็เลยสาปทุกอย่างให้กลายเป็นหินเพื่อยุติความวุ่นวายเหล่านั้น รูปปั้นทุกอย่างนี้จะเป็นจึงเป็นรูปปั้นสัตว์ประหลาดหรือนักรบที่อยู่ในลักษณะเหมือนถูกสาปเป็นหินทุกอย่างครับผม
อืมทีนี้อย่างที่เราแบ่งโซนเราแบ่งโซนยังไงครับมีโซนอะไรบ้างครับตอนนี้ครับ
อ่าตอนนี้ก็ตรงข้างหลังนี้จะเป็นโซนผู้พิทักษ์อ่าผู้พิทักษ์จะพิทักษ์รักษาเนี่ยเขาเรียกว่าแท่งโซเอนเป็นแท่งที่เทพเจ้าทุกองค์ บรรจุพลังงานไว้ พลังงานตัวนี้จะรักษาสมดุลในในสวนไตรเทพอ่าดูแลต้นไม้ให้ออกดอกตามฤดูกาลอ่ามี อะไรต่างๆหลายๆอย่างมีฤดูหนาวฤดูอะไรต่างๆ คือตัวนี้ครับ และตัวนี้ทำไมต้องพิทักษ์ไว้เพราะว่าถ้ามันไปอยู่ใน เป็นครอบครองของส่วนตัวของใครไอ้พวกนั้นก็จะเป็นตัวที่มีพลังอ่าให้เด็กได้จินตนาการตามเวลามาเที่ยวอ่าก็จะครอบครองทุกอย่างถ้าใครมีตัวนี้ครับ แล้วตัวละครทุกตัวมันก็จะมี story หลายๆอย่างนะครับผม อย่างโซนอีกโซนที่สองก็คือโซน monster monster ก็จะเป็นพวกตัวละครที่เกิดจากการสร้างของ เทพเจ้า อ่าส่วนหนึ่งของเทพเจ้า และส่วนหนึ่งจะเป็น สร้างมาจากไอ้กลุ่มที่แบบเกิดจากพลังมืด คือพวกพ่อมดหมอผีพวกอสุรกายมันจะมีสองสองโซนไอ้สองสองชนิด แล้วโซนโซนที่สามก็จะเป็นโซนค้อนเทพเจ้า ค้อนเทพเจ้าก็คืออ่ะค้อนเทพเจ้านี่เขาจะขว้างไปทุกที่ พอไปตกที่ไหนค้อนเทพเจ้านี้ก็จะแผ่รังสีที่จะมีแร่ธาตุต่างๆออกมา แล้วก็จะมีพวกเต่ายักษ์เต่าเขาเรียกว่าเต่าแกล็กซี่ เต่าพวกนี้เขาก็จะมากินพวกพลังงานต่างๆ ที่เกิดจากค้อนอ่าเขาก็จะมีการกลายพันธุกรรมอ่ามีสองหัวบ้างมีหกขาบ้าง อ่าส่วนโซนโซนที่สี่จะเป็นโซนต้นเบลบัฟฟี่ เบลบัฟฟี่นี่ก็คืออดีตเขาก่อนที่จะจะถูกสาปเบลบัฟฟี่เขาจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ใน ตำหนักของเทพเจ้าอ่าเปรียบเทียบก็คือเป็นพ่อบ้านอ่ารับใช้ ทำครัวทำอะไรประมาณนี้นะครับผมเมื่อถูกสาปเขาก็จะมาเป็นต้นเบลบัฟฟี่ที่เป็นตัวสีสวยๆอ่า ส่วนต้นเบลบัฟฟี่เขาจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือเขาได้พรจากเทพเจ้า เพราะว่าใกล้ชิดเทพเจ้าเนาะเขาจะมี วาจาอันเป็นเป็นเลิศ ให้พรกับใครก็จะได้สมหวัง ถ้าใครมาเที่ยวต้องเขาชอบการสัมผัส เราต้องไปกอดเขาแล้วขอพรถึงจะสมหวังครับผม แล้วก็จะมาโซน โซนโซนที่ห้านะครับ โซนที่ห้าก็จะเป็น อ่าตรงนี้จะเป็นทุ่งกระเจียว ทุ่งกระเจียวลาโฮเน่ ลาโฮเน่ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของไอ้เทพเจ้าสร้างขึ้นมา แต่ว่าลาโฮเน่เขาจะเป็นตัวละครที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุด มีอายุสั้นอ่า ด้วยความที่อายุสั้นเขาจึงไปปล้นพลังงานชีวิตตัวอื่นอ่าทำเหมือนเป็นโจรเหมือนกองโจร ดักปล้นพลังงานชีวิตตัวอื่นมาเป็นของตัวเอง นอกจากปล้นแล้วเขายัง ชอบอะไรพวก กามราคะทำพวกข่มขืนกระทำชำเราเทพเจ้าก็เลยลงโทษเขาโดยการตัดแยกชิ้นส่วนอ่า ชิ้นส่วนมือจะอยู่ตรงนู้นก็จะเป็นน้ำตกอีกในมุมของไอ้ monster กับหัวเขาส่วนกระเจี๊ยวเขาจะอยู่ฝั่งนี้ครับเพื่อเอามาตั้งประจานให้ใครดูไม่ให้ไปทำเป็นเยี่ยงอย่าง <laughs> ก็เลยก็เรียกว่าทุ่งกระเจี๊ยวลาโฮเน่ แต่ว่าที่ที่ว่าตัดทำไมต้องตัดแยกชิ้นส่วนคือ ตัวนี้เขาจะมีพลังอย่างหนึ่งคือเขาฆ่าไม่ตายถ้าไม่หมดอายุไขเราจะตัดยังไงก็ไม่ก็ไม่ตายครับผม ส่วนกระเจี๊ยวลาโฮเน่เขาจะอยู่กับ ไอ้หนอนเซราฟิม หนอนเซราฟิมจะเป็นหนอนพวกกินคนอ่า ไอ้หนอนเป็นเป็นกลุ่มพวกพลังมืดสร้างขึ้นมาตัวนี้มันจะอยู่ในโซนเดียวกันกับไอ้ของไอ้กระเจี๊ยวทุ่งกระเจี๊ยวพวกสัตว์ประหลาด แล้วอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซน ลานกลางเต็นท์ครับผมที่กำลังจะเปิดใหม่ๆครับผมเปิดอาจจะเปิดสัปดาห์นี้แหละครับผมเป็นลานกลางเต็นท์เราจะกางเต็นท์บนลานที่เป็นทุ่งหัวใจจะมีรูปหัวใจแบบเต็มเลยครับผมมีลานกลางเต็นท์แล้วก็สามารถที่จะตกปลาฟรีได้ครับผมเพราะว่าปลาเป็นปลาธรรมชาตินักท่องเที่ยวสามารถมามาตกปลาได้ และที่สำคัญก็คือสวนไตรเทพ จะไม่มีตัวละครที่ไปซ้ำ กับหนังการ์ตูน ถือได้ว่า เป็นแหล่งที่จินตนาการแบบตัวละครที่มีความโดดเด่นเป็นหนึ่งเดียวในในโลกก็ว่าได้ครับในประเทศไม่ใช่ในประเทศในโลกเลยนะเพราะตัวละครพวกนี้จะไม่มีในหนังการ์ตูนที่ไหนเออเราจะไม่เจออะไรที่มันซ้ำๆแปลกๆครับ